คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสล็อตบอยซอยจุนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะต้องบอกกันเลยว่าเกมนี้เป็นเกมใหม่ที่ผมก็ยังไม่เคยได้เล่นอีกเช่นกันนะครับมาเปิดเกมมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มาดูซินะครับมามีน่องอะไรไม่รู้นะครับน่องแล้วน่าจะเป็นกระเทียมแอปเปิลกล้วยนะครับคูณ กุ้ง คูณ2 scatter แล้วก็นมนะครับ มาดูซินะครับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้จะเป็นเกมที่ผม จะทำกำไรได้หรือเปล่า หรือว่าจะขาดทุนนะครับ ไปชมกันได้เลย <laughs> นะทุนก็มาเท่านี้เลยนะครับ 50,000 กับเศษนิดๆนะครับ มาดูซิจะเป็นอย่างไร bet เริ่มต้นไปเลยที่ 50 นะครับนะปั่นมือไปดูนะครับ ไปชมกันก่อนนะครับ มามีองุ่นมีชีสมีอะไรด้วยนะครับโอเคมาโอ้ตัวเกมน่าเล่นเลยนะครับนะเกมซูเปอร์มาร์เก็ตจากค่าย PG นะครับท่านผู้ชม มายาวไปเลย10หมุนไปเลยลูกไป เดี๋ยว 30หมุนไปเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจกดนะครับ มาดูซิจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปลูกมา โอ้โห โอเคมากล้วยมานะเรื่องกล้วยๆก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ combo มาหน่อยมาเร็วๆหน่อยเร็ว อย่าสั่นนานโหเน็ตผมไม่ค่อยดีนี่เนี่ยนะมาโอเคมา combo มา25เท่านั้นโอ้โหชื่นใจจังเลยเนี่ยมาอีก22นะชื่นใจนะครับโอ้โห bet 50มาโอ้โห60มาลูกสวยลูกนะมีขนมปังมีไข่มาไข่ก็น้อยเหลือเกินนะครับ โอ้ combo ไข่น้อยแสนน้อยซะเหลือเกิน โอ้โหเงียบไปเลยนะครับหมดไป6หมุนแล้วนะครับ ตอนนี้ หมดไป7หมุนแล้วนะครับ scatter มาไหม มี scatter มาให้เห็นแล้วนะครับแวบๆนะครับโอเคมา มาอีกหน่อย combo ต่อเนื่องมาแล้วก็หายไปนะครับคูณ2มากับอะไรคูณ2มาโอ้โห โอ้โห เงียบเลยนะครับเงียบไปเลยนะครับหมดไป10หมุนแล้วนะครับเงียบไปเลยนะครับ เงียบกิ๊บไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ย12หมุนมา scatter มา เอิดเลย มาโอ้ยดึงไว้ไม่อยู่นะเมื่อกี้เลยไปนิดนึงนะครับ โอ้ยอุตส่าห์ดึงไว้นะเสียงขู่ไปเลยนะเมื่อกี้นะ มาลูกมาหน่อยไหม แล้วก็ยังไง โอ้โหไปยาวเลยทีนี้โอ้โหรวดเร็วยาวเลย โอ้โหช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีหรือเปล่านะฮะโอ้เงียบไปเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับชมใครชมคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะโอ้โหเกมซูเปอร์มาร์เก็ตผมว่าจะเอาผมแล้วเนี่ยเกมซูเปอร์มาร์เก็ตเอาผมแล้วนี่ บอกเลย ไปไวอย่างโกหกไปไวเหมือนโกหก ไปไวเหมือนโกหกเลยอีก5หมุน ไปไวเหมือนโกหก โอ้โห แล้วยังไงคูณ6คูณ7แล้วไม่มีอะไรเลย โอ้โห โม ยังไง ยังไงมา คูณ2ทำเพื่อ โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับผมไม่รู้จะโอ้ยเป็นภาษาอะไรดีนะครับ อีก30หมุนไป30หมุนนี้ไม่มาคือพอกันสักทีนะครับผมรู้เลยถ้าไม่มานี่ก็คือจบเลยนะครับถ้าไม่มาคือจบเลยนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับไม่ไหวอย่าฝืนนะครับไม่ไหวก็คงต้องพอกันแค่นี้นะครับเราไปกันไม่ได้นะครับอย่ามัวให้เสียเวลานะครับ โอ้โหตัวเกมน่าเล่นเลยแต่ว่าไม่มีคอมโบนะครับโอ้โห มาหน่อยเถอะนะครับผมมาเล่นเพื่อเป็นแนวทางนะครับใครคิดว่าคุณดวงดีนะครับคุณสามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมว่าผมดวงไม่ค่อยจะมานะครับสำหรับคนอื่นที่เล่นอาจจะดวงมาก็ได้นะครับอาจจะดวงดีกว่าผมนะครับ โอ้ โอ้ ผ่านไป8หมุนอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนใจเย็น มาหน่อยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจคอไม่ดีเว้ยพักก่อน โอ้โหท่านผู้ชม มันไม่มานะฮะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่ม bet สักหน่อยนะไล่ bet ก่อนนะกันนะครับสัก10หมุนไปนะครับ มา ยาวเลยทีนี้ยาวลูกหยี ยาวเลย โอ้ยสะอึก เหมือนจะเสียสะอึกอย่างนี้ หมดนี้เป็นยังไง โอ้โห ท่านผู้ชม เอ้ยมาแค่นี้ โอ้โห มา โอ้โหเบ็ดที่100นะครับแตกมาแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชม หัวร้อนนะบอกเลยว่าหัวร้อนอยู่นะครับนะโอ้โหจากทุน 50,000นะครับ ก็หมดไปเยอะเลยนะครับก็หมดไป 2,000 กว่านะครับ โอ้โหเป็นยังไงครับ เอาแก้ตัวอีกสักรอบ10รอบนี้คือไม่ได้คือพอกันนะครับจบนะครับไม่ได้คือจบไปเลยนะครับ10รอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหนะครับ โอ้ใครที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเกมผมอุตส่าห์ลงทุนมารีวิวให้เลยนะครับบอกเลยว่าเกมไหนดีไม่ดียังไงก็เรียวๆกันเลยนะครับดีก็คือดีไม่ดีก็อย่างที่เห็นเลยนะครับไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะดวงผมเองหรือว่ายังไงก็ตามนะครับแต่สำหรับผมที่เล่นให้ชมตอนนี้มันไม่ใช่นะฮะ นะครับคุณอาจ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปอยู่อาจจะลองไปเล่นแล้วได้ก็แล้วแต่ดวงท่านนะ ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะ วันนี้ผมอาจจะดวงไม่ดีวันนี้คุณอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้นะครับ ดวงเราไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่ว่าตอนนี้ดวงผมไปไหนหายไปหมดแล้วนะครับนะโอ้โหไม่รู้จะพูดเป็นภาษาอะไรเลยนะครับ อีก2หมุนสุดท้ายนี้ไม่ไหวคือไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ โอ้โห โอเคหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการรีวิวเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสำหรับผมก็เจ็บตัวพอสมควรเลยนะครับเจ็บตัวพอสมควรเลยนะครับกับการรีวิวเกมในครั้งนี้นะฮะก็ชมกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมนะครับนะเอาไปเล่นตามหรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะครับคุณอาจเอาไปเล่นอาจจะดวงดีกว่าผมก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมคงไม่ไหวจริงๆนะครับผมคงต้องขอพอเลยสำหรับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับนะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่เป็นหากไม่เป็นการเสียเวลาของท่านนะครับ นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามช่องสล็อตบอยซอยจุไว้ด้วยนะครับนะส่วนช่องทางต่างๆนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่ ชมคลิปตอนนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับนะ พอแล้วแหละนะครับสำหรับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะผมคงต้อง เข็ดไปอีกสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะ นะครับนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ